สวัสดีครับกับผมนายอำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่น วันนี้จะมานำเสนอการถอดบทเรียนการขับเคลื่อน การจัดตั้งธนาคารขยะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตอำเภอแวงใหญ่ ซึ่งมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน 5 แห่ง และทุกแห่งได้ดำเนินการจัดตั้งธนาคารขยะครบทุกแห่งแล้ว เพื่อเป็นการสนับสนุนให้ประชาชนคัดแยกขยะรีไซเคิลในครัวเรือน ภายใต้หลักการ 3R คือ ใช้น้อย ใช้ซ้ำ และนำกลับมาใช้ใหม่ เพื่อลดปริมาณขยะที่ต้นทางและสามารถนำมาขาย เพื่อมีรายได้กลับคืนสู่ชุมชนนำไปสู่การจัดตั้งธนาคารขยะ เพื่อเป็นที่รวบรวมรับซื้อขยะรีไซเคิลจากประชาชน และอำเภอแวงใหญ่ได้คัดเลือก Best Practice การจัดตั้งธนาคารขยะ คือเทศบาลตำบลแวงใหญ่ โดยคณะผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
กองทุนธนาคารขยะเพื่อชีวิต เทศบาลตำบลแวงใหญ่ ก่อตั้งเมื่อปีพศ 2556 เนื่องจากขยะมีปริมาณที่เพิ่มมากขึ้น จนทำให้สภาพแวดล้อมของเทศบาลตำบลแวงใหญ่ไม่น่ามอง เป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคต่างๆ รวมไปถึงปริมาณขยะที่เพิ่มมากขึ้นทำให้สิ้นเปลืองงบประมาณในการบริหารจัดการขยะเป็นอย่างมาก ดังนั้นทางกำนันผู้ใหญ่บ้าน ร่วมกับทางเทศบาลตำบลแวงใหญ่ได้มีแนวคิดประชุมหารือเพื่อหาแนวทางในการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ จากการประชุมหารือร่วมมือกันระหว่างเทศบาลตำบลแวงใหญ่และทางชุมชนทำให้มีแนวคิดในการจัดการขยะโดยอาศัยการสร้างมูลค่าให้ของที่ไม่มีค่าให้มีค่า มาเป็นตัวช่วยในการกระตุ้นให้ประชาชนมีส่วนร่วม ซึ่งแนวคิดนี้ได้พัฒนาและต่อยอดเป็นโครงการกองทุนขยะเพื่อชีวิตของเทศบาลตำบลแวงใหญ่ขึ้น ซึ่งโครงการธนาคารขยะเพื่อชีวิตมีหลักแนวคิดหลักๆ คือ 1. เปลี่ยนแนวคิดคนในชุมชน มองว่าขยะเป็นของไม่มีค่า เป็นแรงศรัทธาและบุญบารมี 2. กลวิธีการนำขยะที่ขายได้ทุกประเภท มาขายให้กองทุนขยะเพื่อชีวิต เพื่อรับเงินเป็นเงินฌาปนกิจจากขยะ 3. รูปแบบการดำเนินงานเหมือนกันกับการเสียฌาปนกิจชุมชน แต่แตกต่างกันคือการนำขยะในครัวเรือนมาฝากเข้ากองทุน วิธีการรับซื้อขยะ 1. เทศบาลจะออกรับซื้อขยะที่ศาลาประชาคมของทั้ง7หมู่บ้านทุกเดือนเดือนละ1ครั้ง ยกเว้นหมู่ที่ 3 ที่รับซื้อที่เทศบาลตำบลแวงใหญ่ 2. ให้สมาชิกคัดแยกประเภทขยะที่เทศบาลแจ้งประชาสัมพันธ์ 3. เทศบาลจะแจ้งราคาในการรับซื้อ และให้ทางชุมชนประชาสัมพันธ์ ก่อนที่จะออกการรับซื้ออย่างน้อย 1 วัน 4. ให้สมาชิกนำสมุดธนาคารขยะมาทุกครั้งเมื่อท่านนำขยะมาขายที่กองทุนธนาคารขยะ ประโยชน์ที่จะได้รับจากการดำเนินกิจกรรมกองทุนธนาคารขยะเพื่อชีวิต แบ่งออกเป็น 3 ด้านหลักๆ คือ 1. ต่อสังคม คือทำให้ชุมชนสะอาดน่าอยู่ สร้างความตระหนัก และสร้างวินัยให้กับชุมชน 2. ต่อสิ่งแวดล้อม เมื่อขยะได้รับการจัดการอย่างถูกวิธี ก็จะทำให้ขยะไม่มีตกค้างในชุมชน ไม่ก่อให้เกิดแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรค และเป็นการลดปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่จะเกิดขึ้นในชุมชน